เรามาดูวิธีปรับเอนนะครับเนี่ยวิธีปรับเอน รุ่น เอฟ ที อ่ารุ่น ที ซี ศูนย์เจ็ด นะฮะ ที ซี ศูนย์เจ็ด ของ Fico นะครับ รุ่นนี้ นะวิธีปรับเอนนี่มันจะมี มันจะมีตัวบีบใต้ฐานนะฮะ มีตัวบีบใต้ฐานนี่ตรงนี้ นี่ นี่จะมีมือบีบใต้ฐานนี่มันจะปรับเอนนี่ ปรับเอนได้ระยะสั้นนะครับ ปรับเอนให้สุดนะฮะแล้วจากนั้น จากนั้นนี่จะมี ตัวสีแดงที่ฐาน นะฮะที่ฐานด้านล่าง ปรับเอนสุดแล้วเนี่ยเราต้องหมุนกลับเข้าหาเบาะนะฮะสำหรับน้องแรกเกิดนะครับนี่ การเอนนอนจะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาเป็นมาตรฐานของคาร์ซีททั่วไปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศา นะฮะ เป็นมาตรฐานของคาร์ซีททั่วไป นะฮะ รุ่น ที ซี ศูนย์เจ็ด ของ Fico นะครับวิธีปรับเอน วิธีปรับตัวปรับเอน กับตัวหมุนนี่จะคนคนละที่กันนะฮะ นะฮะ ตัวปรับเอนกับตัวหมุนจะคนละที่กันนะครับตัวปรับเอนจะอยู่ทางด้านใต้ฐานใต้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 เบาะนั่ง ส่วนตัวหมุนนี่จะอยู่ที่ตัวฐานตัวฐานคาร์ซีทนะครับ รุ่น ซี ซี ศูนย์เจ็ด นะฮะปรับเอนให้สุดก่อน ปรับเอนให้สุดแล้วเราก็หมุนเข้าหาเบาะเลย นะ ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะ แล้วการองศาการนี่นอนจะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศานะฮะคาร์ซีท รุ่น ซี ซี ศูนย์เจ็ด ของ Fico นะครับ